เทศบาลตำบลพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา บริหารงานโดย นางสาวกรรณิกาพัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีตำบลพิมาย เทศบาลตำบลพิมาย ได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 ชุมชน ประกอบด้วย 1. ชุมชนคนวัดเดิม 2. ชุมชนโบสถ์แก้ว 3. ชุมชนปราสาทหิน 4. ชุมชนสามสะสามัคคี 5. ชุมชนวังบุรพา 6. ชุมชนบ้านสวยพัฒนา 7. ชุมชนประตูชัยพิมาย 8. ชุมชนบ้านใหม่สามัคคี 9. ชุมชนไตรมิตรพัฒนา ปัจจุบันสำนักงานเทศบาลตำบลพิมาย ตั้งอยู่เลขที่ 31 หมู่ 1 ถนนวนปราง ตำบลในเมือง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เทศบาลตำบลพิมาย พัฒนาและมุ่งมั่นโดยการใช้องค์ความรู้ด้วยการบริหารงานของนางสาวกรรณิกาพัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีตำบลพิมาย พร้อมคณะประกอบด้วย นางสาวกรรณิกาพัฒนพีระเดช นายกเทศมนตรีตำบลพิมาย นายพิสารพัฒนพีระเดช รองนายกเทศมนตรีตำบลพิมาย นายภักดีอุสาค้า รองนายกเทศมนตรีตำบลพิมาย นายอิทธิพลศิวโรจน์จินดา เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลพิมาย นายทองแถมสมนิยม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลพิมาย ฝ่ายสภาเทศบาลตำบลพิมาย ประกอบด้วย นายบุญชัย ตรีพัฒนาสุวรรณ ประธานสภาเทศบาลตำบลพิมาย นายชัยวัฒน์ สุขเดชะ รองประธานสภาเทศบาลตำบลพิมาย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายเขต 1 ประกอบด้วย นายพิสิทธิ์เรือนใหม่ ร้อยตำรวจตรีวิโรจน์ สุขชาตะ นายมงคลเสาวภา นางจินตนา พงษ์พิมาย นางสมสุข อยู่สุข สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมาย เขต 2 ประกอบด้วย นายก้องเกียรติ วิชาพิน นายชุม เผือกกลาง นายเอกสิทธิ์ ตีรัตกูล นายธนัสสัน ตั้งก้องเกียรติ นายเปรมศักดิ์ สุขปัญญา ภายใต้วิสัยทัศน์ในการพัฒนาคือการนำพาให้เทศบาลตำบลพิมาย ก้าวไปสู่เทศบาลที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยว มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัย และอาศัยอยู่ในเขตโบราณสถานได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน คือหัวใจในการทำงานของเทศบาลตำบลพิมาย เทศบาลตำบลพิมายในวันนี้ จึงพร้อมที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลพิมาย อย่างแท้จริง